สำหรับขั้นตอนที่สองขั้นตอนการอ่านคำขั้นตอนนี้เด็กๆสามารถฝึกอ่านได้จากเอกสารเรียนออนไลน์ในหน้าที่สองต่อจากของวันจันทร์นะคะเด็กๆวินาที วออีวิ นออานา ทออีที วินาที วินาที วออีวิ นออานา ทออีที วินาที ปีระกา ปออีปี รออะระ กออากา ปีระกา ปีระกา ปออีปี รออะระ กออากา ปีระกา ฮาเฮ ฮออาฮาฮอเอเฮ ฮาเฮ ฮาเฮ ฮออาฮาฮอเอเฮ ฮาเฮ ฮิตาชิฮออิฮิ ตออาตาชออิชิ ฮิตาชิ ฮิตาชิฮออิฮิ ตออาตาชออิชิ ฮิตาชิ อายิโนะ ออาอา ยออิยิ นอโอโน อายิโนะ อายิโนะ ออาอา ยออิยิ นอโอโน อายิโนะ มะลุลี มออะมะ ลออุลุ ลออีลี มะลุลี มะลุลี มออะมะ ลออุลุ ลออีลี มะลุลี มีลุละ มออีมี ลออุลุ ลออะละ มีลุละ มะลิลา มออะมะ ลออิลิ ลออาลา มะลิลา มะลิลา มออะมะ ลออิลิ ลออาลา มะลิลา ปีระกา ปออีปี รออะระ กออากา ปีระกา ปีระกา ปออีปี รออะระ กออากา ปีระกา ปาระกี ปออาปา รออะระ กออีกี ปาระกี ปาระกี ปออาปา รออะระ กออีกี ปาระกี ตีกะปะ ตออีตี กออะกะ ปออะปะ ตีกะปะ ตีกะปะ ตออีตี กออะกะ ปออะปะ ตีกะปะ ฮานามิ ฮออาฮา นออานา มออิมิ ฮานามิ ฮานามิ ฮออาฮา นออานา มออิมิ ฮานามิ ฮานามิ ฮออาฮา นออานา มออิมิ ฮานามิ หินามา ฮออิหิ นออานา มออามา หินามา หินามา ฮออิหิ นออานา มออามา หินามา ซากุระ ซออาซา กออุกุ รออะระ ซากุระ ซากุระ ซออาซา กออุกุ รออะระ ซากุระ มีมานะ มออีมี มออามา นออะนะ มีมานะ มีมานะ มออีมี มออามา นออะนะ มีมานะ มะมานี มออะมะ มออามา นออีนี มะมานี มะมานี มออะมะ มออามา นออีนี มะมานี มะมานี มออะมะ มออามา นออีนี มะมานี มีเมนู มออีมี มอเอเม นออูนู มีเมนู มีเมนู มออีมี มอเอเม นออูนู มีเมนู เมื่อเด็กๆฝึกอ่านจนคล่องแล้ว รบกวนอัดคลิปวิดีโอส่งเข้ามาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูอยากได้ยินเสียงเด็กๆ และเห็นพัฒนาการในการอ่านของเด็กๆค่ะ